พ่อบอกว่าเราไม่มีต้นทุนมากเหมือนคนอื่นเราต้องอดทน
ก็บอกเขาว่าโตขึ้นก็ให้รู้จักมีความอดทนอะไร ดูอย่างพ่อสิ่งไหนดีก็เอาไปทุกวันนี้เราก็ทำไป ก็เท่าที่แรงเรานั่นแหละครับแต่ก็จะพยายามแบบดิ้นสุดๆนะครับเพื่อให้เขาเรียนได้เรียนสูงๆครับ
ผมจะตั้งใจเรียนเพื่ออนาคต พ่อกับผมจะได้สบายครับ
รู้สึกมีความสุขมากครับที่ได้เกิดมาบนแผ่นดินไทยนี้ครับได้มีในหลวงเป็นพระมหากษัตริย์ของเราครับปกครอง ประชาชนชาวไทยอย่างร่มรื่นนะครับ